ยังหล่อโคตรหล่อ
ต่อซูเดะ
สวัสดีครับและนี่คือ EARTHอวย รายการที่จะพาทุกคนไปอวยของหรูของสะสมของดีของ rare ซึ่งแน่นอนวันนี้คือ EP แรกและไม่เป็นที่ผิดหวัง เพราะวันนี้เอิร์ธมา X กับทีม Street King ครับซึ่งเป็นทีมขับรถ Super Car วันนี้เราจะมีกิจกรรมดีๆอะไรบ้าง และเราจะไปเจอใครบ้าง ไปสัมภาษณ์ใครบ้าง และอวยรถคันไหนที่น่าสนใจบ้าง อย่าลืมติดตามดูกัน ตอนนี้กลุ่ม Street King นะครับก็ได้ขับรถมาที่ถึงหัวหินแล้วมาถึงที่บลูพอร์ตแล้วก็ขับกันมันมาก เรียกว่าเคารพกฎจราจรกันอยู่ไปเราเดินดูรถสวยๆกัน แต่ว่าเราหาเหยื่อรายแรกกันดีกว่า นี่เลยนี่เลยนี่เลยมาพอดี อันนี้เป็นแบบไม่ค่อยได้เตรียมเลยนะโอ้โห
ไม่ได้เตรียมไม่เตรียมไม่เตรียมใครเตรียมเหรอ
ไม่ได้เตรียมเลย ไม่ได้เตรียมเลย
อ๋อไม่เตรียมไม่เตรียม
อันนี้ครับคือพี่น้ำ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อน้ำครับ
ขอบคุณมากครับแค่นี้
<laughs> ครับผม
ขับวันนี้ขับรถอะไรมา
เอาเป็น Gallardo Superleggera
เราจะให้พี่อวยรถตัวเองของเราทำไมพี่ถึงเลือกคันนี้ทำไมต้องเป็น Lamborghini ทำไมถึงต้องเป็น Superleggera ทำไมถึงชอบคันนี้ เพราะอะไร
ในส่วนตัวมองว่า Lamborghini คือแบบดิบๆเถื่อนๆมากกว่าพวก
รีบๆเถื่อนๆอ๋อมีขิงด้วยอ๋อ
Ferrari อะไรพวกนี้ซึ่ งเราเหมาะกับไอ้รถพวกนี้มากกว่า
เพราะเราไปทรงเถื่อนแล้ว
ใช่เราเถื่อนก็เออก็ขับเถื่อนเหมือนกันผมไม่ได้ขับเถื่อนคนเดียว
นะ แล้วคำนี้คือหลายคนงง Superleggera คืออะไร
คือรถที่ lightweight ครับ
คือมันจะตัวเบากว่าตัวปกติ
เป็นตัวเบากว่าตัวปกติประมาณ100กว่าโล
ใช่ตัวนี้เป็นปีอะไรครับ
เป็นปี 2011 ครับ
ที่ชอบที่สุดของรถคันนี้คืออะไรและไม่ชอบคืออะไร มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง
ที่ชอบก็เสียงเครื่องมาสนุกดี เครื่อง V10 10 สูบ NA เสียงมันๆดี
โคตรหวานนะหวานแน่ๆ
นะฮะที่ไม่ชอบก็คือเกียร์เข้าทีหัวโยก
เดี๋ยวนั่งอยู่อย่างนี้ก็ดูคอก็จะเริ่มซน
แต่ว่ามันก็จะได้ feel ใช่ตอนนี้คอเคสไปข้างแล้วต้องไปทำ
โดยรวมไม่ชอบรถนี้รถในฝันคันหนึ่ง
ใช่ครับรถเป็นรถ
ที่อยู่ตอนนี้พี่น้ำทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่อง
ทำรถเช่าครับ
รถเช่านะครับถ้าสมมติว่ามีคนทางบ้านไม่ว่าจะในกรุงเทพในต่างจังหวัดก็ได้อยากทำธุรกิจรถเช่าเหมือนกัน
ครับไป อือฮึ
อยากจะแบบให้เริ่มธุรกิจนี้มีคำแนะนำอะไรส่งถึงคนรุ่นใหม่ไหมที่แบบเพิ่งเริ่มทำ
คำแนะนำก็อยากให้เข้าไป รู้ซึ้งถึงมันก่อนว่าวงการนี้มันมีด้านไหนบ้าง หาลูกค้ายังไงทำยังไงให้แบบไม่โดนคนอื่นหลอกอะไรอย่างนี้มากกว่า
อ๋ออะไรคือ keyword ที่สำคัญในการทำธุรกิจนี้
keyword ที่สำคัญคือจริงใจครับจริงใจกับลูกค้า
จริงใจจริงใจลูกค้าครับผมและถ้าอยากจะมีอะไรฝากถึงรุ่นน้องฝากถึง first jobber หรือฝากคนที่แบบอยากขับแบบอย่างนี้บ้างรถเท่ๆอย่างนี้บ้างมีอะไรฝากถึงคนรุ่นใหม่บ้างครับ
ก็ขยันครับ
ขยัน
ก็คือช่วงแรกอ่ะผมทุ่มเทกับมันเต็มที่ แต่ตอนนี้เริ่มไม่ทุ่มเทแล้วก็คือเริ่มปล่อยได้แล้วธุรกิจอยู่ตัวก็ปล่อยได้
ได้
คือแค่แบบช่วงแรกให้ขยันและทำกับมันให้เต็มที่อ่ะ
พอช่วงแรกยากสุดเนาะ
ผมว่า ทุกอย่างก็น่าจะประสบความสำเร็จไปได้
ใช่ครับขอบคุณพี่น้ำมากครับผมนะครับใครอยากเช่ารถก็เอาผ่านติดต่อพี่น้ำได้นะครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
search ใน Google เลยว่า
Bangkokalphard ครับ
Bangkok Alphard เจอแน่นอนขอบคุณมากครับผมเอาขอ3คำหน่อยให้รถตัวเอง
ครับ ถ้าเทียบกับปอร์เช่นะ
เทียบปอร์เช่กันนะโอ้คุณเทียบรถผมเลย
ขนมกรุบ
เอ้ยโห โอ้โหเกินไปตอนนี้อยู่พี่โจนะผม
โอเคครับ
ครับสวัสดีครับเอิร์ธสวัสดีครับ
พี่โจสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
ครับตอนนี้อยู่กับผมโจเรียวใครไม่เรียวโจเรียวจากเรียวกาลาดครับ
ได้ครับผมวันนี้พี่ขับอะไรมา
<laughs> วันนี้ขับนายวันๆมาครับผม
นี่ต้องเหลืองนี่เลยวันนี้เรา
ใช่รุ่นเดียวกันเอิร์ธเลย
รุ่นเดียวกันขับรุ่นเดียวกันมาวันนี้อยากถามว่าวันนี้จะแบบอวยรถตัวเองกันพี่ทำไมพี่ถึงใช้ถึงชอบ911แล้วทำไมถึงต้องเป็นปอร์เช่คันนี้ขอให้ผลที่รักมาหน่อย
ใช่ อ่ะ
ว่ามันดียังไงมันดียังไง
คือสีก่อนเลยคือหาสีเหลือง นะครับอันนี้พูดแบบจริงจังนะจริงๆเลยนะ
จริงๆเลยอ่ะ
ไอดอลใช้สีเหลือง
ไอดอลใช้สีเหลืองอ๋อ
อ่ะจริงๆแล้วก็อ่ะ
น่าจะหมายถึงนักบอลคนหนึ่งนักบอลคนหนึ่ง
นักบอล อ่ะดูทะเบียนก็รู้แล้วป้านักบอลเบอร์อะไรอ่ะ
โอ้ยชัดเลย <laughs> ใช่
ของแท้ไม่อันนี้คือพูดจริงๆคือชอบ
นัก กูเหงื่อกูแตกเลยเนี่ย <laughs> เราชอบโอเคเราชอบ
<laughs> ไม่เราชอบจริงๆคือชอบสีเหลืองเกิดวันจันทร์
อ๋อ
ใช่
มันเป็นเช่นนี้นี่เอง
แล้ว ในวันๆอ่ะเป็นรถที่เราขับไปทำงานขับไปใช้ได้ทุกวันแล้วก็
จริงไหมที่แบบเขาบอกว่า daily use ทุกวันจริงได้ไหมใช้ได้จริงเนาะ
ก
daily use
็
ใช้ได้
ใช้ได้ไม่เบื่อแล้วก็ไม่ลำบากใช่ไหมไปขับแลมโบ
อ๋อ
มันก็เมื่อยอ่ะอันนี้น่าจะนั่งสบายด้วยเออน่าจะรู้อยู่แล้ว
ใช่
ใช้ดี
น้องที่ดูอยู่อยากได้รถแบบนี้บ้างอยากมีความฝันเฮ้ยฉันอยากขับ Super Car บ้างแล้วเขากำลังเริ่มอาชีพอยู่มีคำแนะนำอะไรส่งต่อถึงน้องครับ
โอ้ก็ต้องวางแผนดีๆอนาคตเนาะเวลามีจำกัดใช่ป่ะแล้วก็ต้องพยายามมากกว่าคนอื่นคนทั่วไปเพราะถ้าอยากได้อะไรที่มันพิเศษอ่ะมันก็ต้องพยายามมากกว่าคนอื่นอยู่แล้วถูกไหม
นะ ความพยายามสำคัญที่สุดใช่ไหม
ใช่ความพยายามอยู่ที่ไหน
ความพยายามอยู่ที่นั่น
ก็อยู่ที่นั่นแหละ โอเคนะ
<laughs> ได้ครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับมีอะไรจะขิงไหมมีอะไรขิงแบบขิงคนอื่นไหมเมื่อกี้ถามพี่น้ำมาเขาบอกว่ารถเขาอ่ะกินทุกคัน
ครับครับ รถผมสีเหลืองเบอร์
ขนม
10อ่ะ
และเหยื่อรายต่อไปของเรานะครับพี่ดีมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องสุดหล่อ
แนะนำตัวก่อนพี่ดีม
ดีมเลสเล็กครับ
ครับผมอยากแต่งรถโตล้อท่อดังมากพี่ดีม
นะครับ ครับ ครับ
วันนี้อยู่กับรถคันใหม่นี่เพิ่งลงโซเชียลอะไรเพิ่งออกมายังไม่ถึงเดือนขออนุญาตนะพี่ดีมอวยรถตัวเองหน่อยว่าทำไมพี่ถึงเลือกคันนี้
ครับผม ครับ มันคุ้มค่าแล้วก็หน้าตาดีแล้วก็สมรรถนะเนี่ยต้องบอกงี้ว่า best in class ตอนนี้
Best in class ว่ะคือที่สุดแล้ว
ถูก830แรงม้า
แต่110ตังมานะ
เปิดประทุนได้
บอลลูนได้อ๋อตัวนี้เป็นตัวสไปเดอร์ด้วย
ถูกต้องครับผมเป็นตัว GTS
โอ้ GTS ด้วยแบบประทุนได้
เพราะนั้นคือเราก็ได้ความเป็นแบรนด์ Ferrari ด้วย
ใช่แต่ branding Ferrari แข็งสุดแล้วถามได้ไหมสำหรับบางคนที่แบบสงสัยทำไมพี่ถึงเลือกเฟอร์ไม่เลือกแลมโบ
นะ ครับ จริงๆชอบทั้งสองแบรนด์ แต่ด้วยความสดใหม่ของ 296
อ๋อใช่แต่โมเดลมันสดจริงใหม่จริง
ใช่ ถูกไหมมันเป็นโมเดลใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาแล้วก็ อีกค่ายหนึ่งอย่าง Lambo เนี่ยคือ มานานแล้ว
นานแล้วอ๋อ
ถ้าเราซื้อรู้สึกว่าอีกประมาณปี2ปีมันก็ตกรุ่นแล้ว
มันจะหมดแล้วโอเค
ใช่ว่านั้นก็เลยเป็นเลือกเป็นรุ่นนี้
296คันนี้แอบขายไม่หนึ่งจบราคามาเท่าไหร่ครับ
ครับ 32กว่า
นี่คือ32ล้านนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ไม่แพงกว่าโชว์รูมมาอีก <laughs> สวยมากโอเคถ้าอย่างนี้เรียบร้อยรถสวยมากพี่ดีมครับตอนนี้พี่ดีมทำงานเกี่ยวกับเรื่องแน่นอนมีอะไรบ้างนะ
ครับ ครับ ก็ทำเกี่ยวกับตกแต่งรถยนต์
ตกแต่งรถยนต์
แล้วก็เป็นศูนย์บริการที่นอกเหนือจากตกแต่งเราก็ดูแลรถยนต์ทั่วไปด้วยเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนระบบเบรกแต่ทำทุกอย่างใช่
ทุกอย่างเกี่ยวกับรถยนต์ ทีนี้ถามหน่อยถ้าเกิดตอนนี้พี่ดีมมาถึงจุดที่แบบพี่เดินทางมาไกลมาก
ครับ
พี่เก่งมากจากที่แบบลำบากมาก่อนเนาะ
ครับ
จนถึงทุกวันนี้พี่มีคำแนะนำอะไรกับ คนที่เพิ่งเริ่มทำงาน
อ่าฮะ
เพิ่งเริ่มแบบเป็นเจ้าของตัวเองหรือเพิ่งเริ่มที่อยากจะออกมาทำกิจการของตัวเองมีคำแนะนำอะไรอยากจะส่งต่อให้คนรุ่นใหม่
พี่ดิมบอกว่าพี่ดิมไม่ใช่คนเก่งนะเงินแต่พี่ดิมเป็นคนที่เวลาเจออุปสรรคเวลาเจอปัญหา เราไม่เคยเอาปัญหาตรงนั้นน่ะ เอามาโทษว่า มันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ดีมันเราไม่มีโอกาสเราจนเราเกิดมาจน มันด้อยค่าตัวเองแล้วเราจะหยุดพัฒนาตัวเองเพราะนั้นคือทุกครั้งที่เราเจอปัญหาเราก็จะทำให้มันดียิ่งขึ้นเฮ้ยครั้งนี้เราพลาดเราเอาใหม่ล้มแล้วลุก พี่ดิมเป็นคนที่ไม่เก่งแต่พี่ดิมเป็นคนที่สู้ไม่ถอย
โอ้สุดยอด
นะ
ถ้าพี่ดิมขอ3คำเกี่ยวกับรถตัวเองหน่อย
สุดในรุ่นนะ
สุดในรุ่นนะผมและนี่คือพี่ดิม296 GTS ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
เอิร์ธ อวย อวย เอิร์ธ อวย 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 เอิร์ธอวย
หลังจากที่พวกเรานะครับได้ไปมอบทุนการศึกษาให้เด็กนะครับตอนนี้เราก็มาพักที่โรงแรมของเพื่อนในกลุ่มเราคนหนึ่งคือที่ Varinahresort และตอนนี้เอิร์ธอยู่กับภูมิเจ้าของโรงแรมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวก่อน
โอเคได้เลยพี่ ชื่อภูมิกฤษณาวารินนะครับ ก็ปัจจุบันก็ทำจะมีโรงงานพลาสติกอยู่นะครับ เป็น flexible packaging ชื่อบริษัทไทยนำโพลีแพ็คนะครับ แล้วก็จะมีโรงแรมอยู่ที่นี่ครับ ก็คือจะเป็น Varinahresort อยู่ 300 ยอดอำเภอปรานบุรีครับ
โอ้โหโปรไฟล์ขนาดนี้มีแฟนยังครับเนี่ย
มีแล้วครับ มีแล้วครับ
เฮ้ยเอาผมนะผมได้นะผมน่ารักนะ
<laughs> ครับ
เอาวันนี้ภูมิเอารถอะไรมาครับ
วันนี้เอา BMW M2 มาครับพี่
BMW M2 ถามหน่อยได้ไหมว่าทำไมถึงเลือกคันนี้มันดียังไงภูมิช่วยอวยรถตัวเองหน่อยว่าคันนี้มันดียังไงบ้าง
ได้ครับพี่ ก็จริงๆแล้วก็คันนี้เป็นรถ BMW ที่เป็นรถ M แท้ๆคันแรกของผมนะครับ ก็จริงๆก็มีความใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ ว่าอยากจะลองรถ M สักคันหนึ่งในชีวิต แล้วคันนี้มันก็เป็น Baby M คันราคาที่มันต่ำที่สุดด้วย ก็เลยคิดว่าอยากจะลองมีในครอบครอง แล้วอยากจะลอง test performance ของเขาดูด้วยครับ
โอ้โหนี่คือตอบแบบตามสคริปต์ไปเลยเอาความจริงเอาความจริงเอาความจริงให้ได้คันนี้มา
แน่นอนพี่ ความจริงอะพี่ ก็ไปเดินที่มอเตอร์โชว์แล้วก็โดนเซลล์ปั่นประสาทก็เลยต้องซื้อ
และนี่คือ BMW M2 ของภูมิครับผม
ครับ
ในตอนนี้ภูมิทำงานมาด้วยสืบทอดธุรกิจที่บ้านด้วยทำหลายอย่างด้วยพี่ถามหน่อยว่ามีปัญหาไหมปัญหาที่เราเจอบางคนที่คิดว่าเฮ้ยแบบรวยอยู่แล้วหรือเราต้องมาทำอะไรเครียดยังไงยังไงบ้างไหมปัญหาที่เราเจอมา
ใช่ครับพี่ ครับ ก็สำหรับปัญหาก็เหมือนธุรกิจทั่วๆไปอะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดการต่างๆ เรื่องคนเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องควบคุมต้นทุนหรือว่า
ต้องสืบต่อ
เรื่องที่จะ forecast raw material ของแต่ละ season ในแต่ละปีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราทำงานเนี่ยเหนื่อยขนาดนี้มันมีแนวทางยังไงมีอะไรเอางี้เรามีไอดอลไหมไอดอลเราคือใคร
มีครับถ้าเป็นไอดอลส่วนตัวผมเลยคือคงจะเป็นคุณพ่อครับเพราะว่าคุณพ่อผมก็เป็นคนที่ทำธุรกิจค่อนข้างจะเก่งมากครับแล้วก็ท่านก็ได้สอนอะไรหลายๆอย่างให้ผมได้รับรู้แล้วก็สามารถจะแบบมารับช่วงต่อแล้วก็บริหารอะไรหลายๆอย่างได้ก็ต้องขอบคุณท่านมากเลยครับ
เก่งมาก ใช่แล้วก็ต้องขอบคุณท่านด้วยที่ให้ที่พักเราฟรีตลอดทั้งปีนะฮะถ้าเราจะมากัน
ครับ โอ้ ครับผม
หลังจากที่ถามมาขนาดนี้เก่งขนาดนี้อ้าวขอ3คำที่เกี่ยวกับตัวเองหน่อยอธิบายความเป็นตัวเองใน3คำนี้
ถ้าตรงๆเลยก็นอนดึกเล่นเกมไม่ทำงานครับพี่
แม่งโคตรคนท้ายกับที่พูดไปทั้งหมดเลยไม่มีอะไรตรงกันทุกอย่างถ้ามาทริป Street King ไม่คุยกับคนนี้คงไม่ได้ครับนี่คือ
ครับ
น้องนิวตัวจี๊ดของกลุ่ม Street King ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวแนะนำตัวหน่อยนิว
ครับ ชื่อนิวครับผม
ขอบคุณมากครับสั้นมาก
เท่านี้เลยครับ
อายุ อะไรยังไง
อายุ29ครับอายุ29ตอนนี้ทำเป็น consult อยู่ครับ consult เกี่ยวกับเรื่อง marketing online marketing อะไรเงี้ยครับ
เอารถอะไรมาวันนี้คือคันนี้เอ้ยบอกเลยว่าและเด่นสุดในทริปละ แนะนำหน่อยว่าทำไมต้องเป็นคันนี้คันนี้ชื่ออะไรแรงม้าเท่าไหร่เด่นยังไงบ้างพูดบอกเข้าไปนิว
คันนี้ Lamborghini Murcielago Roadster ครับ ตัวนี้ LP 640 ก็ตามนี้เลย 640แรงม้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ
640แรงม้า
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
เครื่อง V2 ด้วยใช่ไหม
เครื่อง V12 ใช่ครับ
โหดมาก
เป็น NA ครับผม
อย่างหวาน
คือชอบคันนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วครับ ตั้งแต่เล่น Need for Speed Most Wanted Carbon คือชอบ Murcielago มากๆ ไม่เคยได้จับ
ไม่เคยได้จับ
เพิ่งจะเคยมาได้จับ
เลยขโมยมาขับเลยเรียบร้อย
ใช่ครับ
เยี่ยมมาก
ก็ไปหล่อยเข้ามา
<laughs> คันนี้จริงๆตอนออกมือหนึ่งแพงมากเลยนะ
น่าจะมี 30 กว่า
ใช่30กว่า 40นะแพงมาก
ใช่ครับ 30 กว่าได้ใช่ครับ
นี่ครับแล้วตอนนี้เขาแรปมาแบบชัดเจนมากเลยกลัวคนไม่จับครับโปลิสเต็มคันเลยนี่โปลิส101
คือมันมาจาก Need for Speed Hot Pursuit ครับ
โอ้โหนี่มันเด็กเล่นเกมแล้วมาจับรถในฝัน
อันนี้ใช่ครับ เด็กติดเกมครับ เด็กติดเกมใช่ครับ
สุดยอดจริง
ใช่
คันนี้ไม่เท่าไหร่ครับ
มาอยู่มัน 5,000 กว่ามาเองครับ
5,000 กว่าไมล์เองเหรอ
5,000 กว่าใช่ครับ
พูดดีมากนะเก่งมากคือกอลงหมดเลยใช่ไหม
ใช่ผมก็ให้แชมป์เอสกอร์ให้เนี่ยแหละครับ
ขอบคุณมากครับผม <laughs> รถปีอะไรรถปีอะไร
<laughs> ครับ รถปี 2008 ครับผม
08อ๋อ
2008
ถามหน่อยหลายคนถามมามี plan จะขายบ้างไหมอยากรู้
ก็จะปล่อยแล้วครับว่าจะปล่อยแล้วเพราะว่า
จะปล่อยแล้วจะปล่อย กระซิบถามนิดนึงมีราคาในใจไหมว่าแบบถ้าอยากจะปล่อยเท่ากันนะให้คนให้ส่งต่อไปอะอยากได้เท่าไหร่
จับมาประมาณ 2 ปีแล้ว Special Price ก็ 19.9 แล้วกันครับ
โอ้
ตอนแรกจะตั้งไว้
คุณ
20 กว่า
กำลังพูดถึง Murcielago ตัว Spider ด้วยนะ
Roadster ใช่ครับ Roadster
ตัว Roadster ด้วยตัวเปิดประทุนนะครับออกห้างนี่อย่าว่าเท่าไหร่คือมันหาไม่ได้แล้วถ้าคุณหาเก็บอยู่คันนี้
ใช่ครับ ในไทยผมยังไม่เคยเห็นเลยนะ ว่ามีใครมีบ้าง
ใช่เราเห็นบ่อยเพราะอยู่กลุ่มเราอยู่แล้วโอ
<laughs>
เคสวยมากครับใครอยากได้ติดต่อมาได้199 ไมล์ 5,000
ไม่5,000 5,200 ประมาณนี้ครับ
ทีเด็ดครับผมอ่ะ
ครับผม
บอกทุกคนหน่อยเกี่ยวกับตัวเอง3คำว่าอะไรเราคือใครเราคืออะไรเราเป็นยังไง3คำ describe ตัวเองมา
คันนี้ขายครับ
แม่งขายของแล้วทุกคนและอย่าลืมคันนี้มาขายด้วยขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
<laughs> ครับผมขอบคุณครับ
ตัวแสบเลยและตอนนี้ในรายการเอิร์ธอวยเอิร์ธกำลังจะสัมภาษณ์เอิร์ธที่เอิร์ธมาคุยกับเอิร์ธในเรื่องของรถของเอิร์ธและของเอิร์ธ อ่ะแนะนำตัวดีกว่า
ไปดีกว่าแค่นี้ก็งงแล้ว
แล้วมาแนะนำตัวก่อนเอิร์ธมาแนะนำตัวก่อนเพื่อนผมเองครับผม
ครับสวัสดีครับ
นี่คุณเอิร์ธครับผมคุณเอิร์ธครับ
ครับสวัสดีครับชื่อเอิร์ธนะครับวิศววิทย์ครับทำร้านชื่อ Mtecautocars ครับผม
โอ้เป็นงานเป็นการมากคุณดูดีมากอ่ะคุณดูแบบไม่เหมือนปกติเลยอ่ะเอิร์ธวันนี้เอิร์ธเอารถ แม็กลาเรนมาคันนี้ถามหน่อยดียังไงทำไมเอาคันนี้มาคันนี้มันแตกต่างจากเพื่อนยังไงมันมีอะไรที่แบบเราจะอวยรถตัวเองได้บ้าง
ก็คันนี้ก็ทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่าง
ก็
ให้เธอแล้ว
ล้อ ท่อจูนอะไรอย่างเงี้ยกองครบหมด
คันนี้แรงมากเลยกี่ม้า
ใช่ครับอันนี้ถ้าอยู่ที่น้ำมันเติมถ้าเติม VP ก็ได้1,000 ม้า เราก็ได้เติมพวก
พันม้า
E85 ก็ได้ประมาณ900 E20 ก็ลดลงมาเหลือประมาณ800 95 ก็ประมาณ700หายไปประมาณเกือบ100ตัวแต่ละน้ำมันครับ
ชุดแต่งนี่ option คันนี้เป็นไงบ้างไล่ให้หน่อยนิดนึง
ชุดแต่งคันนี้ก็จริงๆคันนี้มันมี2ชุดแต่งเอาชุดแต่งแรกก่อนมันคือWarsteiner Silverstone Edition
ยาก
มันเป็นชื่อชุด part ของมันจริงๆจริงๆมันเป็นชุด
ดูเท่เลยมึงดูเท่ทันทีเลยตอนนี้
part ของมันแล้วก็บางส่วนตอนที่ เจ้าของรถซื้อมาแล้วรถคันนี้ option ไม่เต็มในพวกตามขอบตาหรือพวกตาม
อันนี้น่าจะนอนน้อยขอบตาดำมาเลย
กาบรถ ใช่นอนน้อยไม่ได้แต่งแล้วทางอย่างนี้
<laughs>
<laughs> แล้วก็เลยเปลี่ยนเป็นใส่เป็น Novitec ครับก็ใส่ Novitec ให้หมดก็เป็นกลายเป็น Warsteiner กับ Novitec
มีกัน
2 mix กันส่วนท่อเราก็เอาเป็นของ Lift นะครับเป็นไทเทเนียมทั้งเส้นตั้งแต่ cat rate downpipe เลย
โอ้โห
แล้วก็ที่พิเศษ จูนจากบริษัท M Engineering เป็นบริษัทที่จูนแมคลาเรนแรงที่สุดในโลก
ในโลกเลย
ใช่
อ่ะสิรีรวมคร่าวๆที่พูดทั้งเรื่องตัวรถเรื่องราคาเรื่องความโดดเด่นคันนี้อยากรู้ว่าจบมาราคาเท่าไหร่แบบนี้เลยแบบอยากได้อย่างเงี้ยเท่าไหร่
เอาตอนนี้ถ้าตอบอย่างเงี้ยตอบยากเพราะว่าเราราคารถแต่ละยุคไม่เท่ากันสมมุติว่าถ้ารถตอนนี้
เอาหน้าปัจจุบัน nowadays เลยตอนนี้เลย
ณปัจจุบันทุกวันนี้ก็เขาขายกันอยู่20ปลายถึง20กลางแล้วแต่จังหวะเจอสมมติตีได้20กลางก็ได้
ตีว่า20 กลาง
ก็ถ้าจะมาทำอย่างนี้เพิ่มก็สักผมว่าสัก2ล้านกว่าๆก็ได้
ตีว่าเอาแม็กลาเรนมาจ่ายอีก2 ล้านกว่าบาท
ครับ
ทำให้ได้
ได้สบายมาก
อ่ะ โอเคจบเรื่องรถถามเรื่องส่วนตัวกันนิดนึงตอนนี้ทำธุรกิจอะไรอยู่หรือทำงานเกี่ยวกับด้านไหนอยู่
ก็มีทำ MTech Auto Car นะครับแล้วก็มี Richman Toy ที่ขายนาฬิกานะครับแล้วก็มี Just Car Just Loan นะครับเป็นบริษัท เกี่ยวกับตัวกลางในการเทรดรถยนต์อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มีปล่อยสินเชื่อแต่ว่าตอนนี้กำลังทำระบบอยู่
ทำหลายอย่างมากเลยถามให้เป็นแบบเขาเรียกว่าไงแบ่งเวลายังไงอะแบ่งยังไงทุกวันนี้อย่างเดียวกูยังนอนไม่พอเลย
ผมก็นอนไม่ค่อยพอ
<laughs>
<laughs> มันไม่มีหรอกที่ทำงานหนักแล้วแบบเวลามันสมบูรณ์แบบอะ มองว่ามันต้องแลกแต่ผมมองว่าอายุตอนนี้มันยังแลกได้เราก็ทำงานหนักไปก่อน
จริงๆเอิร์ธเป็นเพื่อนที่ขยันมากเจอตั้งแต่มอกรุงเทพละคือเป็นเพื่อนกันตั้งแต่มอกรุงเทพแล้วก็เป็นคนที่เก่งมากคนหนึ่งทำทุกอย่างจริงๆทีนี้มีอะไรจะแนะนำไหมฝากถึงรุ่นน้องเราก็ได้หรือฝากถึงคนที่แบบเฮ้ยอยากได้รถเท่ๆอย่างเงี้ยครับมีความฝันแบบเนี้ยหรืออยากทำงานหลายอย่างมีอะไรจะแนะนำให้เขาไหม
ใช่ใช่ ใช่ครับ ก็อย่างเดียวเลยนะเราก็มาจากไม่ได้มีเยอะนะเออเนาะเรารู้จักกันตั้งนานแล้ว ผมชอบอะไรผมก็จะตั้งเป้าไว้ก่อนแต่เป้าหมายเราต้องชัดเจนบางทีเราอาจจะต้องลำบากกว่าเพื่อนจะต้องตื่นเช้ากว่าหรือทำงานไม่มีเวลาบ้างในวันที่เป็นตัวคนเดียวเนาะหรือบางคนมีแฟนก็จะ manage เวลายาก
ใช่
เพราะฉะนั้นผมมองว่าเอาที่มันเป็นตรงกลางของเราที่ไหวที่สุดอะแล้วมองว่าให้มันไปหาเป้าหมายได้เร็วที่สุดอะ manage ตรงนั้นให้ดีที่สุดผมว่ามันโอเค
โหสุดยอดพูดจาดีมากถ้าเอิร์ธจะขอเอิร์ธได้พูดสัก3คำที่เกี่ยวกับตัวเองเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับเราก็ได้พูดมา3 keyword
หล่อสู่เด
รอสู้เดะ คืออะไรวะ
โอเค
และนี่คือรายการเอิร์ธอวย EP แรกเป็นไงครับ สนุกกันไหมทั้งได้มาขับรถได้รถสปอร์ต นี่มีรถสวยๆหลายคันเลย ได้มาทำบุญ ได้เอาทุนการศึกษามาให้น้องๆแล้วก็ได้มาสัมภาษณ์พี่ๆแต่ละคนว่าความฝันเป็นยังไง Super Car มีอะไรเด่นบ้าง มาขิงกันเองด้วยสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ชอบรายการแบบนี้อยากเห็นรถสวยๆหรืออยากให้เอิร์ธพาไปอวยอะไรเด็ดๆอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์กดติดตามแชร์กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
อวย อวย อวย